สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายปีนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเองนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมทั้งปีเลยนะฮะหรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเช็คความเป็นไปได้ของทั้งปีนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมในเอ่อ วันเวลาไม่ใช่วันเวลาสิวันและเดือนที่ผมได้บอกไปนะครับผมสำหรับช่องเรานะครับจะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับในแง่ของความรู้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะผมถามไม่ได้เลยแล้วผมจะตอบให้นะครับผมแต่ว่าขอในลักษณะที่เป็นความรู้นะครับผมไม่ใช่แบบว่าเออชีวิตหนูจะเป็นยังไงอยากให้เปิดไพ่ส่วนตัวให้อันนี้ไม่ได้นะครับผมก็ยังไง อยากให้ ลอง recheck นะครับผมด้วยเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ตะวันตกนะฮะถ้าไม่รู้นะครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปใน description box นะครับแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์ทั้งสองลิงก์ที่ผมหย่อนเอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็ recheck จากลิงก์ไหนก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา recheck นะครับผมดวงรายปีของชาวราศีพิจิกนะครับผมว่าในปีนี้นั้นนะครับชาวราศีพิจิกนั้นจะมีความเกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็มีเอ่อองค์รวมของทั้งปีนั้นเป็นทั้งปีนี้สิทั้งปีนี้เป็นอย่างไรนะครับผม ตึ๊บ อึ๊บ ไพ่ The World King of Swords Five of Pentacles Three of Swords Ace of Swords The Hierophant Page of Wands Judgment Three of Pentacles อ่ะไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่ Wheel of Fortune นะฮะ โอเค นะครับอ่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับผมของชาวราศีพิจิกนะครับผมก็มีไพ่ The World อยู่ตรงกลางนะครับ ปีนี้นั้นนะฮะจะเป็นปีที่คุณนั้นจะได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้จบนะครับผมอะไรที่มันมีผลต่อในแง่ของความมั่นคงหรือการเรียนรู้นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นการจบแบบ คือไม่ใช่จบแบบการถูกทำลายหรือการทลายไปนะ มันอาจจะเป็นในแง่นั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะให้ตีความเป็นการได้ยกระดับนะครับ ได้เลื่อน ได้พัฒนาต่อมากกว่านะครับผมสำหรับไพ่ The World ที่คุณขึ้นมานะครับ คือมันมันเป็นไพ่ของการสิ้นสุดนะ แต่มันสิ้นสุดแล้วมันก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่ มันกำลังจะไปต่อนั่นเองนะครับ ด้วยความที่มันมีไพ่อ่าหนึ่งดาบนะครับผมเข้ามาด้วยนะครับ มันหมายถึงว่าคุณนั้นจะได้จบอะไรบางอย่างนะครับผมในชีวิตของคุณนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะฮะ ซึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมไพ่ overall ขึ้นมานะครับผมมีในเขาเรียกว่าหลากหลายประเด็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในในเรื่องของอ่ะหนึ่งการเงินนะครับผมในประเด็นของอ่ะอนาคตและการวางแผนงานนะครับผมหรือแม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีเข้ามานะครับเรียกได้ว่าเป็นปีที่มีรสชาติครบเครื่องเลยก็ได้นะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คุณมีและยังติดอยู่นะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่า ทำให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายไปได้นะครับสำหรับ ปีนี้นะครับผมจะมีวิธีการหรือมีแนวการเอ่อมีแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาด้วยไพ่ของไพ่หนึ่งดาบนะครับถ้าเกิดว่าเห็นตรงหน้าไพ่นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนกับรูปปมขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีดาบนะฮะที่กำลังจะตัดนะครับผมตัดเชือกหรือว่าตัดปมนะครับผมออกไปนั่นเองนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการจบนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเนาะเหมือนกับจบปัญหานะครับแต่ทีนี้เนี่ยการจบปัญหาของชาวราศีพิจิกนั้นนะครับมีไพ่อ่าสามดาบเข้ามาด้วยนะครับซึ่งหมายถึงอะไรครับหมายถึงความเจ็บปวดใจนะครับหมายถึงความผิดหวังความเศร้านะครับผมการอาลัยอาวรณ์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจาก overall นะครับในแง่ของความผิดหวังนะครับจะมีไพ่ขึ้นมาสองใบคือไพ่ห้าเหรียญกับไพ่สามดาบนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผม เอ่อฟันนะก็คือผมคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มานะครับซึ่งอาจจะเป็นความความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อนก็ได้นะครับผมไพ่สามเหรียญเข้ามาเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่าถ้าเป็นคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคนรักเนี่ยมันก็จะดูไม่ชัดมากกับไพ่จำนวนแค่ แค่แค่สิบใบตรงนี้เนาะแล้วมันไม่ได้มีไพ่ถ้วยอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตีว่าน่าจะเป็นเรื่องของการงานมากกว่า ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ให้ในลักษณะของความสัมพันธ์ในลักษณะของความรักนะครับ เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะเป็นปัญหาได้มากที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของการงานนะครับ หรือทำงานด้วยกันหรือเปิดบริษัทด้วยกันอะไรแบบเนี้ยน่าจะมีโอกาสที่จะมีปัญหาสูงกว่านะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีไพ่ของการปลดปล่อยเข้ามาปัญหานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับผมที่ยังไม่ได้แบบไม่ได้รับการแก้ไขมาเนิ่นนานนะจนถึงตอนนี้เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้และมันสามารถจบลงไปได้นะครับผมโดยที่โอเคมันอาจจะไม่ได้จบ มันอาจจะไม่ได้จบแบบสวยงามมากนักนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ของการเดินออกมานะครับผมไม่ว่าปัญหานี้คุณจะสร้างเองนะครับผมหรือว่าคนอื่นสร้างสร้างขึ้นนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามมันจะเกิดการหลุดพ้นนะครับผมเกิดการปลดปล่อยนะครับซึ่ง ปกติแล้วชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีอารมณ์ที่มีความเข้มข้นนะนะครับผมต่อเนื่องยาวนานแล้วก็รุนแรงเนาะถึงแม้ว่าการแยกย้ายนะครับผมหรือการจบหรือว่าเรื่องราวสะเทือนอารมณ์นั้นนะฮะจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาสักพักแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังมีผลกระทบนะครับผมกับสภาวะจิตใจของคุณกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงช็อกอะและช่วงช็อกของคุณมันมีความนานมากกว่าชาวราศีอื่นๆนั่นเองนะครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตนะครับมีไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมานะครับผมคุณจะวางแผนหรือว่าวาง process นะครับผมในการเอ่อในการเอ่อในการไปมากกว่านี้หมายถึงว่าในการไปอย่างอนาคตนะครับที่ คมชัดมากกว่านี้นะครับเห็นภาพชัดมากกว่านี้แล้วคุณจะไปอย่างเด็ดเดี่ยวแหละเพราะว่ามันมีไพ่ของคิงถือดาบขึ้นมานะครับนั่นหมายถึงอะไรครับเหมือนกับคุณจะวางความรู้สึกลงอ่ะแล้วคุณจะเด็ดขาดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีทิศทางในการดำเนินการนะครับผมในการดำเนินไปของงานหรือของเป้าหมายของคุณที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับมีไพ่พระกับ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะฮะไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับเมื่อไปประกบคู่กันนะครับนั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่จะนำไปสู่แง่ดีนะครับผมมีการเขาเรียกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังนะครับผมหรือว่ามีโชคชะตานะครับผมเป็นเป็นจุดที่นำไปหรือว่าเป็นจุดที่พาไปนะครับผมยัง ยังความสำเร็จนะครับผมจากไพ่ The World นะครับผมคือไพ่จบลงอย่างสวยงามนะครับผมและจบลงอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับผมแต่ก็อยากจะให้ระวังในเรื่องของความรู้สึกนิดนึงนะครับผมที่มันมีอารมณ์ที่ต่อเนื่องมานะครับผมอาจจะทำให้คุณนั้นนะครับมีความรู้สึกไม่เต็มที่นะครับผมหรือว่ามีความขุ่นมัวบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นนะครับยังไม่สามารถแก้ไขหรือว่าจัดการได้นั่นเองนะฮะ อ่าโอเคครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คนะฮะผมใน รายละเอียดนะครับผมทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงนะครับผมตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งฤดูกาลที่ผมจะใช้แบ่งนะครับ ผมจะในเนื่องเนื่องจากว่าเราทำ เอ่อในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ฤดูกาลที่ผมจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงหรือการดูนะฮะก็จะเป็นฤดูกาลในแถบของตะวันตกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นนะครับผมจากฤดูหนาวกันก่อนเลยนะครับ ผมก็จะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็มีนาคมนั่นเองนะฮะอ่ะซึ่งช่วงเดือนมกราคมนะครับผมกุมภาพันธ์มีนาคมหรือฤดูหนาวนั้นนะครับ มีไพ่ The Lovers เข้ามานะฮะ พูดถึงในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับช่วงต้นปีแรกนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีมันมีไพ่ของความผิดหวังเข้ามาผมก็เลยมีความกังวลเล็กๆครับว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะฮะจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมกับคนที่คุณรักนะครับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยไม่ว่าจะในทิศทางไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะเอ่ออยากดูในเรื่องความรักให้ชัดเจนนะครับผมตอนนี้คลิป สิบสอง จักรราศีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักรายไตรมาสนะครับก็ตั้งแต่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม ผมทำออกมาให้ครบทุกคลิปแล้วนะฮะ ก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับผมอ่ะมีไพ่แปดดาบเข้ามาด้วยนะครับ มันหมายถึงว่าปัญหานี้มันยังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะนะครับผมมันยังติดอยู่ มันยังค้างอยู่ มันยังไม่รู้ว่าเออจะจัดการมันยังไงดี ซึ่งผมบอกไปแล้วเนาะว่าไพ่เลขหนึ่งคือไพ่ของการแก้ไขปัญหาเนาะ ไพ่เอ่อ judgment คือไพ่ของการปลดปล่อยนะครับ ซึ่งอีกไม่นานหรอก ถ้าเกิดว่าคุณนั้นยังติดอยู่กับปัญหานี้ ยังคงคาราคาซังอยู่กับปัญหานี้นะครับ จะได้รับการแก้ไข จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะเริ่มพัฒนานะครับผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละ หาทิศทางที่ใช่ หาแนวทางที่ใช่สำหรับตัวคุณ เพราะว่ามีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมา แล้วต่อไปในอนาคตนั้นจะเติบโตเป็นพระราชาถือดาบด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปีเอ่อในช่วงต้นปีแรกนะครับ ก็จะขึ้นกับในในในแง่ของเอ่อ เขาเรียกว่าการเติบโตแล้วครับ แล้วก็การทำความเข้าใจนั่นเอง ต่อไปนะครับผมพูดถึงในเรื่องของฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่สามไม้ขึ้นมาบางคนอาจจะได้เดินทางนะครับผมอาจจะเดินทางได้ไกลนะครับถึงต่างประเทศด้วย ถ้าอยากจะไปนะครับมีไพ่ The World เข้ามานะครับพูดถึงในแง่ของการต่างประเทศไพ่ Hierophant เข้ามานะครับผมพูดถึงในแง่ของโอกาส Wheel of Fortune พูดถึงการต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับผมรวมถึงไพ่สามไม้นี้ก็คือถ้าดูจากรูปเนี่ยก็มีแบบความปารีสนะครับความต่างประเทศเช่นเดียวกันเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณวางเป้าหมายว่าคุณอยากจะเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศนะครับผมก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในช่วงนั้นนะครับผมจะมีในเรื่องของ choice เข้ามามากมายนะครับผมคุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะลงมือกับอะไร อยากจะโฟกัสที่สิ่งไหนนะครับ มันจะมีเข้ามาให้คุณนั้นเลือกเต็มไปหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ ผมมองว่าพอมันขึ้นอยู่กับไพ่ของเลขจบแล้ว มันเหมือนกับเป็นการจบแล้วพอจะ shift energy ใหม่ๆเนี่ย มันก็มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกว่า เอ้ย ต่อไปนั้นคุณจะไปเส้นทางไหนดี จะเริ่มต้นกับอะไรดี จะจัดการอะไรใหม่ๆในชีวิตดีนั่นเองนะครับ แล้วไพ่ The Empress ขึ้นมา มันจะเป็นช่วงที่คุณนั้นรู้สึกว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะหรูหราฟู่ฟ้าอลังการตระการตานะฮะ กิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ว่ะ ศัพท์เก่ามากนะครับผม อลังการตระการตาอะไรแบบนั้นนะ คือมีความสุขสบายนั่นเองนะครับผม ประมาณว่ายังไงดีล่ะ ผมมองว่าคุณอาจจะแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ในช่วงแบบช่วงปลายปลายเอ่อปลายไตรมาสแรกนะครับผมก็คือปลายฤดูหนาวนะฮะ แล้วพอเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินั้นนะครับ ก็จะมีความแบบว่าชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกมากยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปในแง่ของฤดูร้อนนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิงหาคมนะฮะ แล้วก็เดือนกันยายนนะครับ มีไพ่สิบดาบนะครับผม เกิดการย้อนกลับนะครับผมของอารมณ์นะฮะ แล้วก็ความรู้สึกนั่นเองนะครับ คุณอาจจะรู้สึกมีความแบบว่า เอาง่ายๆ เหมือนช่วงนี้คุณมีความสุขแบบเต็มที่อะจนคุณรู้สึกว่าเออ มันกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีและมันกำลังมีความแบบสบายและแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องราวต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมันตีย้อนกลับมาเหมือนกับว่าคุณยังไม่สามารถ release นะครับผมหรือว่าปลดปล่อยอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ลึกๆของคุณได้ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งต่อไปคุณก็จะพยายามในการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีไพ่ The Temperance ขึ้นมามันคืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาในลักษณะของตัวเองนะครับผมให้มีความแข็งแรงนะครับผมให้มันมีความเขาเรียกว่า เอ่อมีมีลักษณะที่ดีมากยิ่งขึ้น เข้าใจสถานการณ์เข้าใจเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั้นนะครับผมจะเริ่มต้นจากตัวเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครนั้นนะฮะมีความแบบวุ่นวายใจนะครับผมมีความเครียดนะครับไพ่ในนี้เนี่ยมีรูปของการแบบว่าทำจักระด้วยการสมดุลจักระนะครับ ก็คือการตั้งสมาธิการนั่งสมาธิสามารถช่วยได้นะครับผมระดับหนึ่งนะฮะก็อยากให้ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกนั้นนะครับ ลองทำดูนะฮะ ไพ่พระนะครับผมขึ้นมาสองใบจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ เกี่ยวข้องกันในแง่ของจิตวิญญาณ ในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะครับผมหรือแม้แต่คุณนั้นนะฮะถ้าชาวราศีพิจิกคนไหนนะครับ เป็นคนที่มีญาณที่แข็งแรงพลังวิญญาณที่แข็งกล้านะครับผมในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คุณนั้นสามารถพัฒนาในส่วนของพลังญาณนะครับผมหรือว่าพลังของการหยั่งรู้ต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับด้วยการนั่งสมาธิก็ได้นะครับการพักผ่อนนะครับผมอยู่กับธรรมชาตินะครับก็จะช่วยทำให้ญาณต่างๆของคุณนั้นมีความแข็งแรง แล้วก็มีความเสถียรได้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้งานนะนะครับ ดังนั้นก็ลองฝึกดูนะครับ ต่อไปในแง่ของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะครับ มีไพ่พระราชินีถือดาบขึ้นมา คุณจะเป็นคนที่มีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือยังไงดีล่ะ จากเด็กถือราชินีจากราชินีถึงพระราชานะครับผมมันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ จะเป็นช่วงที่ปีนี้คุณรู้สึกว่าการเติบโตของคุณนั้นมันมีความแข็งแรงนะครับผมมันมีทิศทางมีความตรงไปตรงมานะครับ รวมถึงมีไพ่หนึ่งไม้เข้ามาหมายถึงในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับ โดยเฉพาะโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ โอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ที่มันจะเข้ามานะครับผมแล้วก็รวมถึงไพ่สามเหรียญนะครับ การทำงานร่วมกับคนอื่น การได้เจอเพื่อนนะครับผมหรือว่าการได้คอลแลบกับคนอื่นๆนั้น ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญสำหรับคุณนะคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมเกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นทีมนะครับผมหรือว่าการมีคู่ในลักษณะหุ้นส่วนนะครับผม ทางการค้าทางความคิดทางการงานเข้ามาด้วยอันนี้ก็มีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับผมที่จะทำให้เอ่อเกิดเรื่องราวที่ทำให้พัฒนาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นเรื่องของหน้าที่การงานได้นั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมมันจะมีไพ่บางใบเนาะที่ดูรู้สึกว่าเออมีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆมาเปิดขยายกันนะครับว่าในปีนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเริ่มจากไพ่เดือนช่วงอ่ะมกราคมก่อนเลยนะครับที่เป็นไพ่แปดดาบนะ มีไพ่เก้าถ้วยมานะครับ ผมรู้สึกว่าแปดดาบกับเก้าถ้วยนั้นหมายหมายถึงในเรื่องของเหมือนคุณอยากมีความสุขอะเออคุณพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวทำแบบไหนแล้วคุณจะรู้สึกดีทำแบบไหนแล้วคุณจะรู้สึกว่าอ่ะฉันมีความสุขนะครับผมฉันรู้สึกว่ามีอ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่ามันมี energy ที่ผมบอกมาเนาะว่ามันตกตกทอดนะครับผมมาจากช่วงปีที่แล้วนะครับซึ่งมันเหมือนกับว่าคุณนั้นจะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะไพ่ห้าเหรียญขยับได้ The Fool นะครับมันหมายถึงอ่ะการเริ่มต้นใหม่นะครับผมการจบและการเริ่มต้นใหม่มันเข้ามาเริ่มต้นแล้วจบลงจบลงแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับมันจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วพอมาเป็นไพ่หนึ่งดาบด้วยนะครับมันทำให้คุณนั้นมีความกล้ามากพอที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีการพัฒนานะครับอย่างเด็ดขาดอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับผมทำให้คุณนั้นสามารถไปยังอนาคตนะฮะได้ได้อย่างเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณนั้นได้ปลดพันธนาการต่างๆที่มันเกี่ยวรั้งตัวคุณเอาไว้นะครับผม แน่นอนว่าไพ่สามดาบนะครับได้ขยายได้ไพ่แปดถ้วยอีกนะฮะเหมือนคุณนะครับ จำเป็นจะต้องตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปพบเจอสิ่งที่ใช่นะครับผมพบเจอสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งมันทำให้เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในการกระตุ้นขึ้นมานะครับไพ่ Wheel of Fortune นะครับหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับในลักษณะของโชคชะตา นะครับในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำจักรวาลหนุนนำอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับจากจุดที่แย่ที่สุดจากภัยค่อยๆขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับรวมถึงไพ่สิบดาบด้วยนะฮะที่ขึ้นมานั่นหมายถึง The Lovers นะครับบางคนอาจจะมีปัญหาในแง่ของความรักเข้ามานะครับ The Lover อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะก็อยากให้ทุกท่านนะครับผมระวังนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้หรือว่ามีอารมณ์ตีกลับนะครับถ้าเกิดว่าคุณนั้นรู้สึกว่าปัญหานั้นมันผ่านไปแล้วและคุณกำลังรู้สึกมีความสุขอยู่แต่ว่าช่วงกลางปีนะครับอาจจะมีการย้อนกลับนะฮะของอารมณ์เพราะว่าดาวพฤหัสเดินถอยหลังดาวเสาร์เดินถอยหลังนะครับอะไรที่มันยังค้างคาอยู่ในจิตใจอยู่นะฮะผมก็จะถูกขุดขึ้นมาให้ได้แก้ไขกันนะครับผมให้ได้แบบว่า เอ่อให้ได้แบบว่านั่งวิเคราะห์พิจารณามันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าธีมในปีนี้นะครับของชาวราศีพิจิกคืออะไรนะครับ ไพ่ที่ได้นะครับผมได้ Turtle Spirit นะครับ Slow and Slow Slow and Steady wins the race นะเพราะบอกว่าเออไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยอยากจะแบบรีบร้อนอะไรมากนะครับก็ไปช้าๆนะครับโดยปกติแล้วอย่างที่ผมบอกแล้วว่าชาวราศีพิจิกมีความเข้มข้นสูงเนาะดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบ release พลังงานต่างๆนะครับหรือว่าในการปรับทัศนคติของคุณเนาะมันจะต้องเกิดการทำแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะเข้าพอพอเข้าใจใช่ไหมครับความซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่าอ่ามีโอ้ยเพิ่งรู้ว่าหน้าจอมันมืดเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ต้องทำแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมทำแบบว่าความเข้มข้นนะครับเพื่อจะทำให้คุณนั้นสามารถหลุดพ้นแล้วก็ปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆไปได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในแง่ของเอ่อ คำแนะนำนะครับผมว่าคุณจะทำยังไงคุณถึงจะแบบชนะนะครับผม win the race ในครั้งนี้ได้นั่นเองนะฮะ คำแนะนำนะครับผมได้ดอกลิลลี่นะครับ Good partnerships are made of equal amounts of positivity นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีทัศนคติในแง่ดีสูงมากอะแต่ว่าด้วยไพ่นะครับผมมันค่อนข้างมีความค่อนข้างมีความหนักทางอารมณ์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นห้าเหรียญสามดาบแปดถ้วยสิบดาบนะครับผมหรือว่าแปดดาบคือมันมีความยึดโยงกันนะมันมีความหนักทางอารมณ์นะฮะดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าในปีนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าเอ้ย ความหนักเนี่ยมันแบกได้แต่ว่าจะทิ้งออกไปเนี่ยทำยังไงจะทำตัวเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วมีความสุขเนี่ยได้ยังไงจะต้องใช้อะไรบ้างต้องวางอารมณ์เท่าไหร่ต้องถือดาบเท่าไหร่ต้องเด็ดขาดกับความคิดของตัวเองอย่างไรบ้างนะครับมันจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้นะถึงการปล่อยวางนะครับผมในช่วงปีนี้ไม่ว่าคุณจะได้เจออะไรมาเมื่อปีที่แล้วหรือว่าสองปีก่อนหรือมีความหนักต่อเนื่องมาด้วยปัญหาอะไรก็ตามแต่ว่าปีนี้จะถึงจะต้องถึงเวลาที่คุณนั้นจะต้องเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะครับผมปล่อยวางสิ่งเก่าๆนะครับผมแล้วก็ไปทำอะไรใหม่ๆนะครับไปรู้สึกกับอะไรใหม่ๆลองสร้างความสุขให้ตัวเองบ้างอะอะไรแบบนั้นนั่นเองนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นคลิปรายปีนะครับของชาวราศีพิจิกนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ